เก่งลูกตื่นได้แล้ว อะไรคะแม่ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนสักหน่อย แม่ปลุกผมแต่เช้าทำไมเนี่ย ไม่ได้นะลูก ถึงจะเป็นวันหยุดก็ต้องตื่นมาอ่านหนังสือ เสาร์อาทิตย์อะเป็นเวลาพักผ่อนของผมนะ ผมก็อยากนอนโง่ๆอยู่บนเตียงอะแม่คิดดูสิจันทร์ถึงศุกร์หลังเลิกเรียน ผมก็ต้องเรียนพิเศษจนถึง3 ทุ่มกลับบ้านก็ต้องมาอ่านหนังสือต่อจนถึงตี 1ตี 2ไม่ได้ลูก ลูกจะทำตัวขี้เกียจแบบนี้ไม่ได้ ถ้าลูกขี้เกียจไปแค่1 วินาที คนอื่นเขาก็เดินนำหน้าลูกไปตั้งกี่ก้าวแล้วก็ไม่รู้ แม่ตั้งชื่อลูกว่าเก่ง ดังนั้นลูกก็ต้องเก่งสมชื่อ อ่ะหนังสือแม่เอามาให้แล้วไปอ่านเดี๋ยวนี้เลย แม่จะนั่งเฝ้าลูกด้วยว่าจะอ่านจริงหรือเปล่า แม่ฮะ ผมอ่านหนังสือมา3 ชั่วโมงแล้วอะผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ ได้สิจ้าลูก แต่ว่าลูกต้องเอาหนังสือไปอ่านในห้องน้ำด้วยนะ โหแม่ผมไปแป๊บเดียวเอง คงไม่ถึง5 นาทีหรอก ไม่ต้องเอาหนังสือเข้าไปด้วยก็ได้มั้ง ทุกวินาทีมีความหมาย ลูกต้องใช้เวลาเหล่านี้ให้คุ้ม ทำไมแม่ต้องเคี่ยวเข็นให้เราอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ย จะทำธุระส่วนตัวก็ไม่มีความสุขเลย แม่ฮะ ผมหิวข้าวแล้วข้าวต้มกุ้งมาแล้วจ้ะลูก ขอบคุณฮะแม่ นี่จ้ะ อะไรกันฮะแม่ ก็หนังสือไงล่ะจ้ะลูก ถามได้ แล้วแม่เอาหนังสือให้ผมทำไมอ่ะ ผมจะกินข้าว กินข้าวก็อ่านหนังสือไปด้วยนะจ๊ะลูก โหแม่งี้ผมก็กินข้าวไม่อร่อยดิ ข้าวเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินให้อร่อยหรอก กินให้อิ่มก็พอ ไม่ว่าลูกจะทำอะไร ลูกก็ต้องโฟกัสกับการอ่านหนังสือเท่านั้น ทำไมแม่ต้องบังคับให้เราอ่านหนังสือตลอดเวลาด้วยเนี่ย มันเครียดมากนะรู้ไหม อยากทำอะไรที่คลายเครียด ว่าแต่เราจะทำอะไรดีนะ ใช่แล้ว บ้านของเรามีปืนนี่นา เสร็จแน่ ได้เวลาระบายความเครียดแล้ว ว่าแต่พ่อของเราเก็บปืนไว้ที่ไหนนะ น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ นี่ไง เจอแล้ว เก่งตื่นได้แล้ว อะไรอีกฮะแม่ ปิดเทอมทั้งที ผมอยากพักผ่อนอยากนอนตื่นสายๆจะพักอะไรเยอะแยะ ปิดเทอมเนี่ยแม่มีกิจกรรมให้ลูกทำเพียบเลย แม่ลงคอร์สติวเข้มเตรียมสอบหมอให้ลูกด้วยนะ ผมไม่อยากติว ผมไม่อยากเรียนพิเศษอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ แม่เป็นแม่ แม่สั่งอะไรลูกก็ต้องทำตาม เตรียมตัวไปเรียนพิเศษได้แล้ว ก็ได้ฮะ วันนี้แหละ ฉันจะระบายความเครียดให้เต็มที่ ถ้าเอาปืนยิงคนเล่นเนี่ย น่าจะสนุกดี เก่งแต่งตัวเสร็จยังเนี่ยลูก เดี๋ยวก็สายหรอก ฮะแม่ ปลอมตัวสักหน่อย ปิ้ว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  ไหนไหนใครอยากตายเข้ามาเลยเข้ามาเด้ เฮ้ยนั่นเด็กที่ไหนเอาปืนมาเล่นเนี่ย ตายซะนางแก เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิงฉัน อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะเราจะหนีไปทางไหนดีเนี่ย ส่วนแกก็ไปลงนรกซะ สวัสดีค่ะ ฮะ อะไรนะ ลูกของฉันก่อเหตุการณ์ยิงเหรอ ไม่จริง ลูกของฉันเป็นคนดี ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรีบไปจุดเกิดเหตุเดี๋ยวนี้ เก่งลูก ทิ้งปืนแล้วมอบตัวกับตำรวจซะ อย่าทำร้ายคนอื่นอีกเลยนะลูก แม่อย่ามาห้ามผม ผมกำลังสนุก อะไรที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้ ลูกของแม่เป็นเด็กดี เชื่อฟังแม่ เรียนก็เก่ง แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกของแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงเพราะแม่แหละทำให้ผมเป็นแบบนี้ แม่บังคับผมมากเกินไป ผมเครียดผมอึดอัดมากรู้ไหมจนผมต้องหาที่ระบาย พอได้แล้วผมไม่อยากฟัง ผมไม่อยากเก่ง ผมอยากเป็นคนธรรมดา เก่งลูกแม่ ไม่จริง